อันนี้ก็กับ
ว่าตามนะโบเลย เออ เก่งจังเลยลูก
ทำลูกกลมๆ โตๆหน่อยก็ได้ จะส่งมาให้แม่แอนดูเนาะคุณครูด้วย
นโบมันต้องระบายสีเขียน
เออเอาเอาสินว่าตามนะโบเลย เออ ปูนะโบน่ารักจังเลย
ตัวอเมนก็ใหญ่
เอ อวาดมีกล้ามด้วยลูก มีกล้ามอย่างนี้ด้วย
อันนี้แม่
อืม มีกล้ามด้วย
กล้ามกล้ามอันนี้
กล้ามแบบเนี้ยแบบเนี้ย หัวใจหัวใจวาดเป็นเปล่าบืดบืด เออกล้ามด้วยหัวใจ บืด บืด เออ มีขาด้วยลูกขาขา
อะไรๆ
ค่ะ วงกลมอย่างนี้
เออ วงกลมอีกหนึ่งวงกลมขาหนึ่ง สอง สาม ข้างนู้นด้วย ข้างนู้น ข้างนู้นลูก ข้างนู้น ข้างนู้น ข้างขวา ขวา ขวามือ โอ้ ขาเยอะจังเลย ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น
ข้างนี้ข้างนี้มั่งข้างนี้ขาข้างนี้มั่ง
หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งขาพอแล้ว มีปูมีขา โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ให้ teacher ดูก่อน
โอ้มีแค่แปดขาค่ะ
แล้วก็
ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ทาสีเลย
ระบายสีเทียน